จุดมุ่งหมายของคุณภาพของเราคือ ความแม่นยำความเที่ยงตรง แล้วก็สัดส่วนที่เหมาะสมนะฮะทุกโมเดลของ Uni G ที่ออกไปหาลูกค้าเกิดจาก drawing ในคอมพิวเตอร์ แล้วก็ถ่ายทอดไปโดยใช้ Digital Cutting เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยว่าถ้าเกิดลูกค้าได้ตัวอย่างในมือ สุดท้ายต้องลง Production ตัวอย่างในมือกับตัวอย่าง Production จะเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออเดอร์เล็กๆ หรือแม้แต่ตัวอย่างเราทำได้นะฮะเนื่องจากเรามีแผนกหนึ่งหรือโซนหนึ่งเขาเรียกในส่วนของ Digital Cutting หรือ Sample Maker กลุ่มแรกจำนวนไม่เยอะ หรือแม้แต่ทำแบบชิ้นเดียวในโลก เรามาเขียน Drawing ออกมาเป็นชิ้นหนึ่งให้กับลูกค้าได้เลย ทาง Uni G เนี่ยได้มีการลงทุนในส่วนของอุปกรณ์ หรือแม้แต่เครื่องจักรระดับ robot ที่เข้ามาช่วยในการทำกล่อง เพราะ Uni G เนี่ย ทำงานให้กับแบรนด์ระดับโลก เรารู้ถึงปัญหา เรารู้ถึงอุปสรรค เรารู้ถึงขอบเขตของสิ่งที่จะเกิดขึ้น Uni G จะมีเทคโนโลยี มีเครื่องจักร ซึ่งสามารถควบคุม ถึง ตำแหน่ง ความเที่ยงตรง การ Error เนี่ยค่อนข้างต่ำมาก แม้แต่ตาเรายังไม่เห็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Packaging เนี่ยมันคือหน้าตาของ Product บางทีเนี่ย Product อาจจะ ระดับกลางๆ แต่มันถูกเสริมด้วย Packaging เป็นกลาง plus plus หรือเป็น High End ไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะก็เป็นคนไทยเป็นบริษัทไทย เราก็อยากพัฒนา คนของเราบริษัทของเราองค์กรของเราชุมชนของเราให้ไปถึงจุดนั้น ซึ่งคนไทยเนี่ย โดยโน้ตฮาวแล้วเนี่ย มีศักยภาพ